ลูกหมาน้อย จากการอ่านหนังสือเจริญชีพด้วยการเก้าหกสิบสี่ หลวงปีโอ้ยหลวงพ่อหลวงปู่ โอ้ ยังไง จากการอ่านหนังสือเจริญชีพด้วยการเก้าหกสี่ การก้าวหน้าอ๋อการก้าวมีหน้าหน้าหกสิบสี่โอ้หกสิบสี่ด้วยเราไปนึกถึงพศ หน้าหนังสือหน้าหกสิบสี่ หลวงปู่มีแรงบันดาลใจค่ะ เอาสิ่งของที่สะสมไว้มาแจกจนหมด อ๋อ อ่านไปเจอตอนที่บอกว่าโอ้ แรงบันดาลใจเกิดเอาของออกมาแจกจนหมด ความรู้สึกขณะนั้นเป็นอย่างไรคะ โอ้ นี่ลวงความลับ ความรู้สึกขณะนั้นก็เห็นว่าโอ้เรานี่สะสมอะไรต่ออะไรมาเยอะ มันมาก ของกินของใช้ของกินอาตมาไม่อะไรนะของใช้สิ ของกินเราก็ซื้อกินเพราะไม่ได้ไปทำต้องซื้อเขาซื้อตลาดเขากิน ส่วนของใช้ต่างๆนานาโดยเฉพาะของตัวเองส่วนตัวเสื้อผ้าหน้าแพรของเครื่องใช้ไม้สอยของตนส่วนตัว ก็ออกแจก เสื้อมองตะกูก็เอาออกแจก เสื้อมองตะกูยุคโน้นเราซื้อตัวละเจ็ดร้อยนะ แต่ก็ตอนนั้นนะอ่า
ทอง
เสื้อตัวหนึ่งร้อยก็แพงแล้วยุคนั้นน่ะ
ทองทองคำแปดร้อยเหรอครับ
อ่า
ทองคำบาทละแปดร้อย
เฮ้ยไม่ถึงเอาถึงเหรอ ตอนนั้นแปดหรือเปล่า
สี่ร้อย
ตอนนั้นสี่ร้อยอยู่นะสี่ร้อยห้าร้อยสี่ร้อยห้าร้อยทองคำสี่ร้อยห้าร้อย มองตะกูนี่ตัวหนึ่งเจ็ดร้อยสั่งซื้อปีนัง นะ บอกเอามาทุกสีเลยนะสั่ง เจ็ดสี เปลี่ยนวันละสีวันละสีเลยโอ้เอาออกมาแจกหมด อะไรอะไรต่างๆเน็กตงเน็กไทเสื้อผ้าสีต่างๆเหลือไว้แต่เสื้อสีขาว เหลือไว้แต่เสื้อสีขาวใส่เชิ้ตสีขาวใส่ นอกนั้นออกสีเสื้ออื่นสีอื่นเอาออกแจกหมด นะ ปฏิบัติธรรมไปอ่ะแล้วก็เลยถึงขั้นเออ เอาละไม่เอาแล้วอย่างโลกโลกเขา มันก็มีความรู้สึก มันก็ เป็นจริงอ่ะมันเป็นจริงความรู้สึกแบบโลกีโลกโลกหลงในของมากหลงในสีสันวรรณะอะไรต่างๆมันก็ ไม่เอาแล้ว สองการเริ่มปฏิบัติ ครั้งแรก ของหลวงปู่ ที่กินหนึ่งมื้อ ลดการใช้ข้าวของ และการนอนก็สบาย การนอนที่สบาย มานอนห้องพระ มีอะไรบันดาลใจให้ทำอย่างนั้น ห้องพระมันไม่มีเตียงมันไม่มีฟูกอะไร ก็นอนบนกระดานธรรมดา เอาเสื่อปูเข้าก็นอน ห้องพระ นอนในห้องพระใกล้พระเข้าไปเรื่อยๆไง อ่ามันก็มานอนอย่างนั้นดีกว่า ห้องพระ คือที่บ้านมีห้องพระต่างหากห้องหนึ่ง ห้องนอนก็ห้องห้องนอนก็ สามห้องนอน มีสามห้องนอน ห้องพระห้องหนึ่งห้อง ก็ไม่นอนแล้วห้องตัวเองห้องนอนมานอน ห้องพระ สามแล้วหลวงปู่รู้ได้ยังไงคะ ว่าเส้นทางสายนี้ถูกต้องคะ โอ้ ลวงความลับลึกเหลือเกินนะ รู้ได้ยังไงว่าสายทางนี้ถูกต้อง เรื่องนี้ก็จริงนะ ถ้าถามก็คือว่ามันรู้ได้ยังไงมันเรื่องอจินไตยนะมันเป็นเรื่องรู้ได้ยังไงว่าถูกต้องคนอื่นดูในๆเขาก็ รู้ว่าถูกต้อง เพราะฉะนั้นคนที่ถามมาเนี่ย ลึกๆจะสะดุดใจว่าอาตมาเนี่ยมาถูกต้องทางหรือเปล่า ลึกๆของผู้ถาม รู้ได้ยังไงว่าทางนี้ถูกต้อง เออ ของใครๆก็คงเข้าใจมหาบัวก็เข้าใจถูกต้อง นะ ท่านสมเด็จพุทธโฆษาจารย์หรือว่าท่านมหาประยุทธ์ท่านก็บอกว่าของท่านเข้าใจเนี่ยท่านเป็นเส้นทางที่ท่านเข้าใจว่าถูกต้อง ของแต่ละคนแต่ละคนก็ต้องเข้าใจของตัวเองว่าถูกต้อง นะแต่อาตมาขัดขัดแย้งกัน ไม่อย่างเดียวกันขัดแย้งกันกับมหาบัวขัดแย้งกันกับมหาประยุทธ์ นะ แล้วอันไหนถูกต้องแน่รู้ได้ยังไงว่าถูกต้อง มันมีความเชื่อมั่นของท่านประยุทธ์ ของมหาบัวก็ต่างก็มีของตัวเองทั้งนั้นน่ะ เชื่อว่าถูกต้องตอบว่า รู้ได้ยังไงมันก็ต้องมีของตนเองไง มันเป็นของตนเองอ่ะเป็นอัตตาอัตตาของตนเองเป็นมานะ เห็นดีเห็นงาม ยึดดียึดงามนั่นเป็นของตน เข้าใจ ตามความรู้ตามทิฏฐิตามสัญญา นะ เข้าใจเชื่อมั่นว่าอย่างนี้มันถูกต้อง แต่ ปฏิบัติเมื่อเข้าใจกันคนละอย่างต่างกันทิฏฐิต่างกันกายต่างกันสัญญาต่างกันแล้ว ก็ปฏิบัติมันก็ต้องต่างกันไปผลมันก็ต่างกัน ทีนี้ จะอายังไงอ่ะ จะรู้ได้ไงว่าอะไรใครถูกต้อง โชคยังดีที่ประเทศไทยก็ยังมีพระไตรปิฎก ของพระพุทธเจ้า พระไตรปิฎกนี้ก็ยังเป็นที่ยอมรับกันอยู่ทั้งมหาบัวก็ยอมรับมหาประยุทธ์ก็ยอมรับเรา ชาวอโศก อาตมาเองก็ยอมรับ ว่าพระไตรปิฎกนี้เป็นของศาสนาพุทธเราก็ใช้หลักเกณฑ์อันนี้แหละตรวจสอบไปที่ สูตรไหนสูตรไหนท่านตรัสไว้ยังไงยังไง จรณะสิบห้าวิชาแปดเป็นต้น นะ แม้แต่ปฏิจจสมุปบาท แม้แต่ผลมันเกิด นะปฏิบัติแล้วจะเป็นคนมีวรรณะเก้า มีสาราณียธรรมหก ใครทำสำเร็จล่ะ ใครทำแล้วมีคนเออ วรรณะเก้ามาเป็นคนที่เลี้ยงง่ายบำรุงง่ายมีชีวิตไม่ไปวุ่นยากวุ่นวายอะไร สุภระสุโปสะ มักน้อยมาจนมากล้ามีน้อยๆมาเป็นคนจนกล้าจนจน ใจพอ สันตุติ แล้วก็มาพัฒนาตนเองเป็นคนปฏิบัติเป็นคนมีชีวิต ขัดเกลากายวาจาใจของตน นี่อย่างพวกเราเนี่ยเจตนาขัดขัดเกลานะ ได้มากได้น้อย ของใครก็ของใคร นะมีศีล เจริญขึ้นเจริญขึ้นเคร่งขึ้นเคร่งขึ้นสูงขึ้นทูตะ จนเกิดผล ปาสาธิกะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเป็นที่น่าเลื่อมใสดูมันเจริญขึ้นดีจริงๆจนกลายเป็นคนประสบผลสำเร็จ ไม่สะสมเป็นคนไม่สะสมละอปัจจยะ แต่ ขยัน ยอดขยัน ท่านมหาประยุทธ์ท่านแปลว่าระดมความขยัน แปลตรงตัวของพระบาลีวิริยารัมภะว่าปรารภความเพียร ปรารภความเพียรขยันอยู่เสมอ นะ ก็เป็นเอามาเช็คกันวรรณะเก้า คนไหน กลุ่มไหนคณะไหนปฏิบัติแล้วมันเข้าเกณฑ์พวกนี้ หรือยิ่งเป็นกลุ่มเป็นหมู่ อยู่กันอย่างเมตตากายกรรม เมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมเนี่ยอยู่กันอย่าง เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันไปเลี้ยงดูกันไป ทางกายทางวาจาทางใจ เป็นครอบครัวใหญ่มันเป็นพี่เป็นน้อง ลาภที่ได้มา ต่างคนต่างทำงานมีลาภมีผลได้มีรายได้มีสิ่งได้ก็เอามารวมก็ของกลาง ลาภธรรมิกาก็เอามารวมก็เป็นสาธารณโภคี ร่วมกันกินร่วมกันใช้เป็นสาธารณโภคีซึ่งยอดและยาก ทั้งฆราวาสก็เป็นสมัยพระพุทธเจ้าทำได้แต่เฉพาะในกลุ่มสงฆ์ ในกลุ่มนักบวชเท่านั้น ที่เป็นสาธารณโภคี ไม่สามารถทำถึงขั้นฆราวาสได้ แต่ยุคนี้มันยุคสมบูรณ์แบบแล้วอย่างที่อาตมาเคยพูดไม่ใช่อาตมาเก่งกว่าพระพุทธเจ้า แต่เป็นยุคที่เหตุปัจจัยมันครบ มันไม่ใช่สมัยที่ยังเป็นยุคสมบูรณาญาสิทธิราช ยุคที่ยังเป็นสังคมทาส เนี่ยยังมีลูกทาสนายทาส แต่ละคนคนไม่รู้จักเรื่องสิทธิ สิทธิของตัวเองสิทธิมนุษยชนสิทธิในการพูดการ แสดงออกสิทธิตามกฎหมายสิทธิต่างๆเป็นวัฒนธรรม หรือตามสัจธรรมต่างๆยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรคนยุคโน้น ไม่มีความรู้และก็ไม่สอนกันไม่มีใครสามารถ ที่จะมา แจกแจง ให้ทุกคนเข้าใจเรียนรู้ และก็ปฏิบัติตนเป็นคน หลุดพ้นจากความเป็นทาสมีสิทธิ ส่วนตน ไม่ไม่มียุคโน้น และทรัพยากรในโลกยุคโน้นก็ยังไม่อัตคัดขาดแคลนเหมือน ยุคนี้ นะ ในยุคโน้น ยุคนี้เนี่ยมันโอ้ มันร่อยรอโลกพร่องอยู่เป็นนิด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าโลกมันพร่องอยู่เป็นนิด ของกินของใช้มันก็ร่อยรอลง มันน่าจะเจริญขึ้นมันน่าจะมากขึ้นได้ แต่มันกลับ ร่อยรอลง ธรรมชาติ เสียหายลงไป นะพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เกิดเองตามธรรมชาติก็ ร่อยหรอลงน้อยลงน้อยลง คนจะต้องช่วย หรือคนต้องช่วยตัวเอง ต้องปลูกเองกิน ปลูกเองขึ้นมากินมาใช้ อาศัยธรรมชาติไม่พอ อย่างนี้เป็นต้น นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงเป็นจริง